สวัสดีครับกรณีที่นะครับพ่อแม่เนี่ยได้มีการนะครับ โอนทรัพย์สินให้แก่ลูกนะครับซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หาไปแล้วนะครับต่อมานะครับลูกเนี่ยนะครับมีการประพฤติเนรคุณนะครับซึ่งเป็นเหตุนะครับที่พ่อแม่เนี่ยสามารถถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณได้นะครับมีกรณีใดบ้างนะครับที่แม้มีการประพฤติเนรคุณไปแล้วนะครับพ่อแม่เนี่ยซึ่งเป็นผู้ให้เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะถอนคืนการให้นะครับเพราะเหตุเนรคุณได้นะครับกรณีนี้นะครับตามประมวลกฎหมายนะครับแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาก็ได้กำหนดไว้ว่านะครับกรณีที่นะครับ นะครับผู้ให้เนี่ยนะไม่สามารถถอนคืนการให้เพราะผู้รับเนี่ยประพฤติเนรคุณได้นะครับมีอยู่กรณีดังนี้นะครับกรณีที่หนึ่งเนี่ยเป็นการให้โดยเป็นบำเหน็จหรือว่าเป็นสินจ้างโดยแท้นะครับการให้ โดยบำเหน็จสินจ้างโดยแท้นะครับคือเป็นการให้นะครับลักษณะในที่นะครับผู้รับเนี่ยนะฮะ ได้มีการกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับซึ่งเป็นประโยชน์แก่ ผู้ให้นะครับแล้วก็ผู้ให้เนี่ยได้มีการนะครับโอนทรัพย์สินนะครับให้แก่ผู้รับอย่างเช่นนะครับคุณพ่อเนี่ยนะครับเป็นหนี้บุคคลภายนอกอยู่นะครับต่อมาลูกเนี่ยได้มีการไปชำระหนี้นะครับแทนบุคคลภายนอกนะครับคุณพ่อก็เลยได้มีการโอนที่ดินนะครับให้แก่ลูกนะครับกรณีเช่นนี้นะครับเมื่อลูกเนี่ยมีการประพฤติเนรคุณเนี่ยนะครับพ่อเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถอน คืนการให้นะครับเพราะเหตุที่ลูกประพฤติเนรคุณได้นะครับกรณีที่สองนะครับเป็นการให้นะครับทรัพย์ที่มีค่าภาระติดพันนะครับค่าภาระติดพันเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่ทรัพย์เนี่ยนะครับมีมีค่าภาระติดพัน อยู่กับ อย่างอื่นนะเช่นที่ดินเนี่ยนะครับมีการติดจำนองอยู่นะครับแม่เนี่ยต้องการที่จะนะครับโอนที่ดินให้ลูกนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยให้ลูกเนี่ยมีการไปถอนจำนองกับธนาคารก่อนนะครับต่อมาลูกเนี่ยได้เป็นการไปถอนจำนองแล้วก็มีการโอนทรัพย์คือที่ดินเนี่ยให้กับลูกนะครับต่อมานะครับลูกเนี่ยมีการประพฤติเนรคุณนะครับแม่ก็เลยต้องการที่จะนะครับถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณนะครับกรณีเช่นนี้นะครับแม่ก็ไม่สามารถที่จะถอนคืนการให้เพราะเหตุเนรคุณได้นะครับเพราะถือว่าเป็นการให้โดย ให้ในสิ่งที่มีค่าภาระติดพันครับกรณีที่สามนะครับเป็นการให้โดยหน้าที่ทำสัญญานะครับการให้โดยหน้าที่ทำสัญญานะครับเป็นเรื่องของกรณีที่กฎหมายนะครับเขากำหนดไว้นะครับให้นะทุกคนมีหน้าที่ปฏิบัติต่อกันนะครับอย่างเช่นนะครับพ่อแม่นะครับมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูลูกนะครับลูกก็มีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูแม่เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นนะครับในขณะที่เป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับพ่อแม่เนี่ยได้มีการเลี้ยงดูลูกนะครับอาจจะมีการให้เงินให้เสื้อผ้าอาหารนะครับให้บ้านที่อยู่เนี่ยกรณีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับลูกเนี่ยมีการประพฤติเนรคุณนะครับกรณีนี้นะครับก็พ่อแม่ก็ไม่สามารถที่จะถอยคืนการให้เพราะเหตุที่ลูกประพฤติเนรคุณได้นะครับก็ถือว่าเป็นการนะครับ กรณีการให้โดยหน้าที่ทำสัญญานะครับประการที่สี่เป็นเรื่องของให้ในการสมรสนะครับ การให้ในการสมรสนะครับก็คือนะครับคือการสมรสเนี่ยเป็นเรื่องของการที่บุคคลนะครับ มาสมรสกันแล้วก็นะครับประสงค์ที่จะสร้างครอบครัวกันนะครับดังนั้น สิ่งที่ให้ในการสมรสนะครับอาจจะเป็น ของขวัญนะฮะหรือว่านะครับเป็นทรัพย์นะที่ให้เพื่อที่จะให้คู่สมรสนะครับไป ใช้ชีวิตในการมีชีวิตคู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับทรัพย์ต่างๆนะครับที่พ่อแม่เนี่ยได้โอนนะครับให้ลูกนะครับให้กับลูกเนื่องในการสมรสนะครับอย่างนี้นะครับต่อมานะลูกเนี่ยมีการประพฤติเนรคุณนะครับแบบนี้นะฮะพ่อแม่ก็ไม่สามารถที่จะถอนคืนการให้เพราะเหตุที่เนรคุณได้นะครับนอกจากนี้นะครับภายหลังนะครับที่นะครับผู้รับมีการประพฤติเนรคุณแล้วนะครับ นะครับถ้าภายหลังต่อมานะครับผู้ให้นะครับได้มีการ ให้อภัยแก่ผู้รับนะครับซึ่งการให้อภัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยนะครับซึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรก็ดีหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเช่นขอการให้อภัยนะครับด้วยวาจานะครับกรณีเช่นนี้นะครับ นะครับเมื่อมีการให้อภัยนะครับผู้ให้นะครับก็ไม่สามารถที่จะถอนคืนการให้เพราะเหตุที่ผู้รับมีการประพฤติเนรคุณได้นะครับ ระยะเวลานะครับเอ่อเกี่ยวกับการถอนคืนการให้เพราะเหตุที่นะครับผู้รับมีการประพฤติเนรคุณนั้นนะครับนะครับถ้าระยะเวลานะครับได้ล่วงพ้นไปแล้วนะครับหกเดือนนะครับนับแต่วันที่นะครับผู้ให้นะครับได้มีการทราบถึงเหตุนะที่นะครับผู้รับนะมีการประพฤติเนรคุณนะครับถ้าระยะเวลาได้ล่วงพ้นไปแล้วหกเดือนนะครับกรณีเช่นนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะถอนคืนการให้เพราะเหตุที่ผู้รับมีการประพฤติเนรคุณได้นะครับและประการสุดท้ายนะครับเมื่อระยะเวลานะครับได้ล่วงพ้นไปแล้วสิบปีนะครับภายหลังนะฮะเหตุการณ์นะครับที่มีการเกิดเหตุการณ์ประพฤติเนรคุณเกิดขึ้นนะครับเมื่อพ้นไปแล้วสิบปีนะครับก็ไม่สามารถที่จะฟ้องนะครับถอนคืนการให้เพราะเหตุที่ผู้รับมีการประพฤติเนรคุณได้นะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือหากท่านต้องการได้รับคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายนะครับท่านสามารถโทรศัพท์มาได้ที่หมายเลขนะครับหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด สายด่วนอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายแก่ท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ